วันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าจะมาบอกเคล็ดลับการดูแลผิวหน้า สาม ขั้นตอนตามแบบฉบับของดาราฮอลลีวูดโดยผลิตภัณฑ์ Beleza by Vasayo ค่ะ จุดเด่นของแบรนด์นี้นะคะ คือเขาเนี่ยใช้เทคโนโลยีไลโปโซม ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์แล้วก็นวัตกรรมเพียงหนึ่งเดียวเลยค่ะทำให้เซรั่มหรือว่าครีมบำรุงผิวต่างๆ ซึมเข้าสู่ผิวของเราได้ลึกขึ้น อย่างตัวเซรั่มหวานใช้เขาทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยค่ะ ช่วยลดความบวมของถุงใต้ตา ลดรอยตีนกา รอยคล้ำต่างๆทำให้ผิวดูกระจ่างใสแล้วก็ดูกระชับอ่อนเยาว์ค่ะ มาในส่วนของครีมบำรุงกันบ้างนะคะ เขาเนี่ยมีส่วนผสมที่มีชื่อว่า Lipoate ที่จะช่วยในเรื่องของการต่อต้านริ้วรอยแห่งวัยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์ ตัวนี้สามารถใช้กับผิวบริเวณร่างกายที่แห้งกร้านได้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยให้ความชุ่มชื่นดีมากๆเลยค่ะ หลังแต่งหน้าเสร็จขั้นตอนที่ สาม หวานก็จะใช้สเปรย์จากเบเลซ่าตัวนี้ค่ะ เขาเนี่ยช่วยป้องกันเราจากมลภาวะต่างๆ รวมไปถึงแสงสีน้ำเงินจากจอโทรศัพท์ด้วยค่ะ
เนี่ยแหละค่ะ เทคนิคการดูแลผิวหน้าง่ายๆ สาม ขั้นตอนของหวานกับ Beleza by Vasayo ค่ะ